ความเชื่อและศรัทธา พิธีล้างป่าช้า งานมหากุศล แหล่งรวมจิตอาสา ผู้ใจบุญร่วมส่งดวงวิญญาณศพไร้ญาติ พิธีล้างป่าช้า พิธีที่ถูกมองว่าเป็นมหากุศล เป็นงานบุญใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นครั้งใด มักจะมีจิตอาสา อาสาสมัคร และผู้ใจบุญไปร่วมพิธีจำนวนมาก และได้มีการนำศพไร้ญาติทั้งหมดที่อยู่ในสุสานขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ความเชื่อและศรัทธา พิธีล้างป่าช้า งานมหากุศล แหล่งรวมจิตอาสา ผู้ใจบุญร่วมส่งดวงวิญญาณศพไร้ญาติ พิธีล้างป่าช้า พิธีที่ถูกมองว่าเป็นมหากุศล เป็นงานบุญใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นครั้งใด มักจะมีจิตอาสา อาสาสมัคร และผู้ใจบุญไปร่วมพิธีจำนวนมาก และได้มีการนำศพไร้ญาติทั้งหมดที่อยู่ในสุสานขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ความเชื่อและศรัทธา พิธีล้างป่าช้า งานมหากุศล แหล่งรวมจิตอาสา ผู้ใจบุญร่วมส่งดวงวิญญาณศพไร้ญาติ พิธีล้างป่าช้า พิธีที่ถูกมองว่าเป็นมหากุศล เป็นงานบุญใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นครั้งใด มักจะมีจิตอาสา อาสาสมัคร และผู้ใจบุญไปร่วมพิธีจำนวนมาก และได้มีการนำศพไร้ญาติทั้งหมดที่อยู่ในสุสานขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ความเชื่อและศรัทธา พิธีล้างป่าช้า งานมหากุศล แหล่งรวมจิตอาสา ผู้ใจบุญร่วมส่งดวงวิญญาณศพไร้ญาติ พิธีล้างป่าช้า พิธีที่ถูกมองว่าเป็นมหากุศล เป็นงานบุญใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นครั้งใด มักจะมีจิตอาสา อาสาสมัคร และผู้ใจบุญไปร่วมพิธีจำนวนมาก และได้มีการนำศพไร้ญาติทั้งหมดที่อยู่ในสุสานขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ